นี้ครับหนึ่งปีกว่าหนึ่งปีเศษๆนะครับชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับเริ่มต้นจากนี้แหละครับคำสอนคำแนะนำจากอาจารย์สนชัยจากบารมีองค์ปูห้ามัดนะครับได้ของดีไปน้ำปู นะครับแล้วก็ทางด้านอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนเก่ง นะครับพัฒนาเจ้าของอยู่เรื่อยๆปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขเรียนรู้ในการลองในการล่ำ นะครับพัฒนาของเจ้าของอยู่บ่ขาดบ่เศร้านะครับก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของมีสื่อมือเสียงมาเท่าเดี๋ยวนี้นะครับเราก็ถือว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้เก่งปานใดหรอกครับลูกหลานเพิ่นกำลังฝึกหัดขึ้นมาเรื่อยๆมื้อนี้ก็เลยมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับกับเพลง ผู้บ่าวคนแรกเนาะก็เลยสิขับร้องเพลงนี้ถวายเสียงให้ปูให้ปูหลายๆปูฟังนำเออให้ยอดวิวไหลมาให้ยอดวิวไหลไปพุ่นละเออเทิงเสียหนังภาพยนตร์นะครับฉายทั่วโลกฉายฉายทั่วประเทศประมาณวันที่ นะครับประมาณเดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายนนะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ สนับสนุนครับหมอลำหมอลำคณะแรกครับที่ทำหนังสร้างหนัง นะครับถ่ายทำเดือน พฤษภาคมนะครับกำกับโดย นะครับคุณบอยอุเทนศิริวินะครับ แล้วก็น้องโจผู้อำนวยการสร้างนะครับกับภาพยนตร์เรื่องหยังเดี๋ยวสิบอกนะครับกสิเปิดกล้องบวงสรวงกันน่าจะเร็วๆนี้นะครับ เอาช่วงนี้จะส่งไม่ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับขับร้องเพลงถวายเสียงครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อค่ะ วันนี้อีหลามาถวายเสียงให้ปู่ฟังเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นการสิริมงคลเด้อจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ ปล่อยได้สองสามมื้อเนาะจ้ะเนาะกะทะลุหนึ่งวันหนึ่งล้านค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอาเลยบอกพ่อ ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้ หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละนอ บาดนี้ เปิดหน่วยไล่เด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็น หัก เลขผัดมาออกโตกาบอายมีคนใหม่แบบบ่งึดกันคัก อายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี้ ง่ายทองปังงางปานผู้กองน้ นหมอลำ ใจถึกอ้ายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอ้ายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกให้แม่พุ่นตี อายละปิดผ้ากังย่างหนี โอ้ ยทิมน้องเสย งายทองปังงา ปานผู้กองนานหมอ ลำ ใจถืออายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกแหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากที่น้องตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นไอ้แม่พุ่นตี อายละปิดผ้ากังย่างหนี โอ้ ย ทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับ